เดิมครับประเดิม มาข้าวโพดคำแรกจะเป็นยังไง ขึ้นตู้ไว้นะครับเนี่ย มาดูดาวตู้ซิ่ง โอ้ น้ำหยดครับน้ำหยดมันจะเป็นร่องคู่ครับ ข้าวโพดแห้งด้วย มาแล้วครับ เฮ้ยนะ นี่นะยังเหี่ยวครับ ไม่ออกครับ โอ้แห้งมาก อันนี้ตะแกรงเดิมครับพัดลมรอบเดิมพัดลมไม่ได้ยุ่ง อะไรอย่างนั้น ถอยก่อนถอยก่อน มันออกครับบวบ บวบมันดึงไม่ลงครับ มันคาบหญ้าครับ โอ้ โอ้ย กำลังจะเกิดเลย แม่ ค่ายมั้งค่ายมั้ง ไม่ลง
อ๋อเอาเฟื่องออกเฟื่องมันท่าซัด บอกเฟื่องมันเป็นเฟื่องไม่ใช่แหละเอาเฟื่องออก มันก็เด็ก
หญ้ามันไอ้เนี่ย
อ๋อ
หญ้ามันขึ้น
อ๋อยากขึ้นเหรอ ไม่ประเด็น
มันก็ต่ำ
มันจะไหน
ยังไงนี่เจอหญ้าดิ
มันไปไปอยู่ไม่ได้เอาไป ค่อยค่อยไป
เอ้า นี่น่าจะเป็นบวบ บวบหมดน้องเนี่ย เจอหญ้าครับเจอหญ้า มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย ว้าว นี่ โอ้โหดังระดับประเทศนะครับปากเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ย อยู่ อยู่อะไรเบื้องเนี่ย ไม่ได้ ดูอ้าว มันเป็นเพราะอะไรดิ อ่ะดึงดึงได้แล้ว แต่เม็ดเนี่ยโอ้เม็ดแห้งเกิน หมูครับอย่างเงี้ยหมูหมูมาก โอ้ นี่คือพัดลมรอบเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรครับมันแห้ง โอ้ เนี่ยก็จะบอกอย่างครับนะ จังหวะที่ตัดร่องครับเนี่ยข้าวโพดมันเป็นร่องเป็นร่องยาวอย่างเงี้ยแล้วรถมันวิ่งตัดอ่ะหลายคนอยากให้เรากินต่ำๆนะครับ มันตบต้นล้มเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งต่ำ ฝักมันยิ่งอยู่สูง แล้วยิ่งยิงต่ำอ่ะ เปอร์เซ็นต์ฝักมันจะกระเด็นอ่ะเยอะ แต่หลายคนอย่าอะไรครับ ไม่อยากเผาเยอะอยากให้ตอมันต่ำๆครับอย่าลืมว่า เราปลูกข้าวโพดแล้วเอาฝักครับเราไม่ได้เอาต้นครับ เนี่ยเห็นไหมมันมันตบต้นล้มอ่ะแล้วรถมันวิ่ง วิ่งตัดร่องครับต้องนึกสภาพตรงนี้ด้วย ดู เนี่ยแล้วเป็นร่องคู่ด้วย ร่องคู่สี่แถว สี่ก็เท่ากับกินแปดเลยนะ นี่กินสี่แล้วตอนนี้ มันเป็นร่องคู่ โอ้นี่รอบเดิมๆอะ พัดลมเดิมไม่ได้ยุ่งกับพัดลม แต่ข้าวโพดมันแห้งครับแห้งมากหมู เม็ดไม่มีออกเลยครับ ถือว่าผ่านนะครับรอบแรกผ่านเลย เนี่ย แต่ข้าวโพดมันเหมือนมันแห้งอะไรไม่รู้มันแห้งน้ำมันเป็น มันไม่กรอบอ่ะมันแห้งไม่กรอบอ่ะดู